วันนี้ครับเราจะพาทุกคนครับมาชมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ BYD กัน BYD SEA LION 7 กัน ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราพาชมในเวอร์ชันรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นพวงมาลัยขวาด้วยครับ ดีไซน์ของเขาต้องบอกว่าดูเท่ดูพุ่งนะเหมือน BYD Seal ที่ขยายให้ใหญ่ให้สูงขึ้นนะครับบุวัสดุมาค่อนข้างดีนะครับล้อแม็กเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะยางมิชลิน 245/45 ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วครับใหญ่แล้วก็ดูสวยดูสปอร์ตท้ายลาดๆเท่ๆแบบนี้เหมือนกับรถยุโรปนะครับลำโพง Dynaudio นะครับ 12 ตำแหน่งนะถ้าผมจะไม่ผิดมีเบาะนะครับที่เป็นเบาะเป่าลมแถว 2 เนี่ยเป่าลมได้ 2 เลเวลเลยโอ้โหนั่งกันเย็นๆ Seal U เป็นรถครอบครัวครับก็จะมีเฉดมาให้แบบนี้ถามว่าถ้าเปิดเฉดขึ้นมาแล้วร้อนไหม7โมงตอนนี้นะ7โมง8โมงแดดที่เข้ามาจากกระจกเนี่ย ร้อนนะครับที่เท้าแขนตรงนี้ลึกมาก อันนี้ดี ใส่กล่อง KFC ได้ใหญ่ๆสบายๆเลยครับอุ้ยโหมด normal นะใช้ได้ว่ะ เหยียบขึ้นเนินครับพละกำลังเหลือเฟือเลยฮะมอเตอร์คู่เฮ้ย feeling ดีว่ะค่อยๆเติมครับเหยียบเต็มคันเร่ง ดึงดีดึงใช้ได้แล้วก็ไม่ได้ดึงจนเวียนหัวนะครับ ต้องใช้คำว่ารุ่นใหม่เพราะว่าพวกนี้มี plan ที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยแล้วอัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้ครับเราจะพาชม BYD SEA LION 7 กันถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราพาชมในเวอร์ชันรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นพวงมาลัยขวาด้วยครับไลค์ Subscribe แชร์ไปเลยครับ BYD SEA LION 7 นะครับคันนี้มิติตัวถัง 4,830 คูณ 1,925 คูณ 1,620 ฐานล้อ 2,930 นะครับทรังเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ย 500 ลิตรเลย เรื่องของพละกำลังคันนี้เป็น Dual Motor 530 แรงม้า 670 นิวตันเมตรครับ มอเตอร์หน้า 421 แรงม้า มอเตอร์หลัง 312 แรงม้า 0 ถึง 100 ใน 4.5 วินาทีครับ sizing แบตเตอรี่ของรถคันนี้ 82.5 กิโลวัตต์อาวชาร์จ DC 150 กิโลวัตต์และชาร์จ DC ได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์ครับ Sea Lion 7 นั่นเองครับ มันคลาส 07 เนี่ยแทบจะเป็นคลาสที่เรียกว่าเป็น D segment นะครับ หรือว่ากลุ่ม C SUV เกือบ D SUV ของเขานะ ในจีนมันจะเป็น 07 หมดแล้วใช่ไหมที่เราจะเห็น Ora 07 อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคันที่เราพามารีวิววันนี้ครับ เคยมาโชว์แล้วเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา แต่ความพิเศษคือวันนี้เราจะมีโอกาสได้ลองขับกันด้วยได้ลองสั้นๆ ก่อนที่เขาจะส่งกลับไปจีนแล้วถามว่า เอ้า ถ้าส่งกลับไปจีนอย่างนี้มีโอกาสที่จะจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า อยากพาทุกคนมาดูภายในนะครับว่าเป็นพวงขวาแล้ว แล้วก็และอีกอย่างหนึ่งที่คุณเห็นคือตัว Seal U นะครับที่เป็นตัว DMI เนี่ยตัวนั้นเนี่ยที่เปิดให้จองก็คาดว่าจะประกอบที่โรงงานในระยองที่ช่วงนี้เราเห็นกระแสข่าวว่าเริ่มมีการ recruit คน recruit พนักงานเข้าไปแล้วนะครับที่โรงงานว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตในเร็วนี้อย่างแน่นอนครับมาดูดีไซน์รอบคันกันไวๆก่อนที่จะพาไปลองขับสั้นๆกันนะครับดีไซน์ของเขาต้องบอกว่าดูเท่ดูพุ่งเนาะเหมือน BYD Seal ที่ขยายให้ใหญ่ให้สูงขึ้นนะครับแน่นอนว่าเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยรอบคันเนี่ยครบถ้วนหมดแล้วแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้า lane keep lane steering นะครับ rear cross traffic alert ด้านหลังมีครบถ้วนทั้งหมดเซ็นเซอร์กระยะด้านหน้ามีกล้องรอบคันมีนะครับแล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้ เท่ๆหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นช่องดักอากาศนะครับเป็น air curtain ที่มาออกด้านหลังบริเวณนี้แล้วก็ ที่ลองจับดูเนี่ยตรงซุ้มล้อเขาด้านในเนี่ยจะบุเป็นเหมือนแบบเหมือนผ้าไว้ด้วยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการช่วยลดเสียงรบกวนต่างๆไฟหน้าของเขาก็ดีไซน์เท่มากนะเนี่ย ดูดิ บุวัสดุมาค่อนข้างดีนะครับล้อแม็กเป็นแบบ two-tone แบบนี้นะยางมิชลิน 245/45 ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วครับเป็น Pilot Sport EV ก็คือยางสปอร์ตสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยช่วงนี้มิชลินเขาก็มาแรงเนาะมีทั้งซีรีส์ที่เป็น Pilot Sport นะครับมีทั้งซีรีส์ที่เป็นยางรถ SUV นะครับมีทั้งซีรีส์ที่เป็นยางรถเก๋งเหมาะสำหรับการใช้งานที่หลากหลายเลยแน่นอนอย่างที่บอกไปมีกล้องรอบคันนะครับมือเปิดประตูจะซ่อนไปกับตัวรถแบบนี้แล้วดูด้านข้างของเขาดิ ใหญ่นะ ใหญ่แล้วก็ดูสวยดูสปอร์ตท้ายลาดๆเท่ๆแบบนี้เหมือนกับรถยุโรปนะครับมาดูกันที่ด้านท้ายดีกว่านี่ Dual Spoiler นะครับมีทั้งด้านบนนะครับที่เป็น winglet นะดักอากาศด้านบนช่วยเพิ่มแรงกดใช่ไหมครับแล้วก็มีทั้งชิ้นที่เป็น ducktail ช่วยกดด้านท้ายอีกทีหนึ่งลักษณะไฟท้ายของเขาก็จะคล้ายๆกับทาง BYD Seal นะ แต่ใหญ่ขึ้นนะครับ diffuser ขนาดใหญ่เซ็นเซอร์กระยะก็ครบถ้วนนะครับ ด้านหลัง ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะฮะ trunk เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยทุกคนดูสิว่ามันใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ดูความ หรูหราด้านในลำโพง Dyna Audio นะครับ12 ตำแหน่งนะถ้าผมจะไม่ผิด มือเปิดยกขึ้นมา เป็นช่องเก็บของในช่องเก็บของมีช่องลับที่ใส่พวกชุดเครื่องปะยางนะครับเครื่องยางอะไรอีกอยู่บริเวณนี้เป็นหลุม เนี่ยซ่อนของได้ดีเลยวางรองเท้าสบายเลยเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆแล้วก็ partition ตรงนี้นะครับนอกจากวางราบลงไปแล้วยังสามารถที่จะยกขึ้นมาเป็นเลเวลแบบนี้ได้และสำหรับคนที่บอกว่าอ้าวคันนี้ยังไงแคมปิ้งได้หรือเปล่านะครับลองดูกันเลยดีกว่าว่าพับเบาะแล้วเป็นยังไง อ่ะประมาณนี้นอนได้ไหมถ้าแบบนี้ผมว่าพอที่จะนอนได้นะครับพับ2อันลงมาก็จะราบลงมาเลย มาดูภายในกันครับภายในเนี่ยถือว่า หรูหราเลยนะตัวเบาะแถว2นะครับอันนี้คือตั้งฉากที่สุดนะนี่คือตั้งฉากที่สุดแต่สามารถที่จะปรับเอนลงไปได้แบบนี้เลย นั่งนอนกันสบายเลยนะครับฟลอร์บอร์ดของเขาเรียบแบบนี้นะมีเบาะนะครับที่เป็นเบาะเป่าลมแถว2เนี่ยเป่าลมได้2เลเวลเลยโอ้โหนั่งกันเย็นๆเหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยนะครับที่เท้าแขนตรงกลาง เป็นแบบนี้ นะครับ มีช่องวางแก้วนะครับเป็นบุนุ่มนะครับเป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บสีฟ้าสีเทาทั้งหมด ตัวเบาะหนังเนี่ยก็คือคุณภาพคุณภาพเนี่ยใครที่จับ BYD Seal ใครที่จับAtto 3 อยู่แล้วหนังเหนิงเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยหลายคนน่าจะรอคอยกันก็คือ ซันเชดนะครับหลังคาของเขาเป็นหลังคากระจกแบบเต็มบานนะครับแต่ว่าจะมี ในเรื่องของเฉดเข้ามาให้แล้ว BYD Seal ไม่มี Seal U เป็นรถครอบครัวครับก็จะมีเฉดมาให้แบบนี้ถามว่าถ้าเปิดเฉดขึ้นมาแล้วร้อนไหม7โมงตอนนี้นะ7โมง8โมงแดดที่เข้ามาจากกระจกเนี่ย ร้อนนะครับแต่ถ้าปิดเฉดเนี่ยเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลยว่าร้อน ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยช่องเก็บของด้านหลังครับ ช่องใหญ่ช่องเหน็บโทรศัพท์มีหมดมีแอร์หลังนะครับ มีช่องจ่ายไฟด้านหลังเป็น USB-C 1ตำแหน่ง USB-A 1ตำแหน่งลำโพง Dyna Audio นะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ย ก็ น่ารักนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยของ BYD คือ เนี่ยตรงไม่ว่าจะเป็นตัวแถบเกล็ดแบบนี้ดีไซน์ที่เป็นโค้งเป็น curve เพราะว่าพอเป็น Ocean Series เนี่ยเขาจะเน้นความแบบอย่างนี้นะชดช้อยนิดหนึ่งไปดูด้านหน้ากันครับ ฟึบ Sea Lion 7 คันนี้ครับ หน้าจอกลาง 15.6 นะ หน้าจอเรือนไมล์ 10.2 นะครับ ที่เซอร์ไพรส์คือหน้าจอตรงกลางนี่ใช่ไหมที่มันดูใหญ่มากๆ แล้วก็สามารถที่จะ rotate ได้แบบนี้ด้วยนะครับ Apple CarPlay Android Auto รองรับอยู่แล้วเนาะบริเวณเนี้ยเหมือนจะมีหน้าจอใช่ปะเหมือนจะมีหน้าจอ แต่ว่าไม่ใช่นะครับทำให้ดูเป็น solid เป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้นะครับ wireless charge สำหรับด้านหน้านะก็จะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 50 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ การควบคุมคอนโซลต่างๆ บริเวณนี้มีอะไรให้ควบคุมบ้าง ระบบปรับอากาศนะครับ Drive Mode เนาะตัว Parking Assist นะครับ การ Regenerate ไฟ แล้วก็ควบคุม Volume ต่างๆ ปุ่มน้อยเหมือนเดิมตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะครับ มีปุ่มให้น้อย Eco Sport Normal นะครับในเรื่องของโหมดการขับขี่ ช่องวางแก้วเนี่ย ผมว่าสำหรับรถครอบครัวนะ ช่องวางแก้วเล็กไปสักนิดนึง ถ้าใหญ่กว่านี้ วางแก้วเยติใหญ่ ๆ ได้เนี่ย จะดีกว่านี้นะครับ ที่เท้าแขนตรงนี้ลึกมาก อันนี้ดี ใส่กล่อง KFC ได้ใหญ่ ๆ สบาย ๆ เลยครับ ไฟในห้องโดยสารทุกคนจะเห็นว่าเป็นไฟแบบ LED แบบนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบทัชสัมผัสแบบนี้ แล้วก็กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ม่านบังแดด ปึ๊กปึ๊กเปิดลงมาพร้อมไฟส่องสว่างที่ค่อยๆ สว่างขึ้นมาด้วย เป็นแบบ dim ขึ้นมา สวยนะ แล้วก็พวงมาลัยผมชอบนะ ดีไซน์เก๋ไม่เบานะครับ วงใหญ่แต่ว่าด้านท้ายเนี่ยจะตัดเพื่อหลบขา คือด้านบนอ่ะวงมันใหญ่มาก ด้านท้ายตัดเพื่อหลบขาหมุนมาแบบนี้ ก็ยังไม่ชนหน้าขาของผมนะครับ กระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานนะครับ มีเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาบอกกันครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ใน Sea Lion 7 แล้วแหมเขาต้องมีเลขมาบอกคลาสเนาะ 03 05 07 09 ภายในเนี่ยพวงมาลัยนะครับยังเป็นแบบปรับมือนวดอยู่นะ ก็ จริงๆ ปรับไฟฟ้ามาแล้วก็ได้มั้งนะครับ การวางราคา Sea Lion เนี่ย ผมว่าทำราคายากพอสมควรนะ เพราะอย่าลืมว่าเขามีรถยนต์ไฟฟ้าที่เจ๋งมากๆ อย่าง Model Y เนี่ย วางราคาค้ำอยู่นะครับ และมีการปรับฐานราคาลงมาใหม่ด้วย นะ ฉะนั้น Sea Lion เนี่ยราคาต้องถือว่า ต้องวางดีๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Sea Lion จะราคาไปใกล้เทสลามากเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ แล้วไหนนะครับจะยังมีตัว Deepal อีก S07 อีกนะครับที่ช่วงนี้กระแสกำลังมา เพราะว่าในกลุ่มรถไฟฟ้าไซส์ประมาณนี้ไซส์ 07 เนี่ย มันยังไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจาก Deepal นะครับแต่พอถ้า Sea Lion มาเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะมอง Sea Lion กันเยอะขึ้น ส่วนตัวผมชอบ Sea Lion นะครับในเรื่องของดีไซน์ที่รู้สึกว่า คุ้นเคยนะครับใช้งานได้ง่าย Deepal เนี่ยบางทีลูกเล่นบางอย่างมัน เยอะนะครับเยอะจนอาจจะไม่ได้ใช้ แต่หลายคนก็ชื่นชอบในดีไซน์ที่ล้ำดูสปอร์ตดูพุ่งทะยานของเขาเนาะเป็นอูรุสมินิอะไรอย่างนี้เป็นอูรุสไฟฟ้าที่หลายคนพูดกันนะครับเหยียบเอาตรงนี้เลย มอเตอร์คู่นะครับ Sea Lion โค้งซ้ายตรงนี้ไป แคบนิดนึงตรงนี้ครับ ดูสิการทำงานช่วงล่างเฮ้ยโหมด normal นะใช้ได้ว่ะ เหยียบขึ้นเนินครับพละกำลังเหลือเฟือเลยฮะมอเตอร์คู่ เฮ้ย feeling ดีว่ะ โค้งนี้ครับขอแบบแคบๆนิดนึง แคบๆนิดนึง ค่อยๆเติมครับเหยียบเต็มคันเร่ง ดึงดีดึงใช้ได้แล้วก็ไม่ได้ดึงจนเวียนหัวนะครับ เบรกตรงนี้นะฮะสิ่งที่ขาดไปตอนนี้ผมรู้แล้วคืออะไรตัวพวก deceleration pedal นะครับหรือว่าตัว pedal shift ถ้ามีมาให้เนี่ยจะทำให้การขับ เจ้าเนี่ยสนุกขึ้นเยอะเลยเพราะผมว่า setting ของเขาขับสนุกเอาเป็นว่าแว็บแรกอ่ะดีกว่า S07 แบบเยอะมากช่วงล่าง มีนุ่มนะฮะมีความนุ่มโดยสารสบายแต่ยังให้ความกระชับแบบที่ไม่กระเด้งไม่กระดอนไม่กระแทกไม่คืนตัวปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังนะ เอ้ย ฮะแต่นี่เป็นการ test ในสนามนะเราก็บอกได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับที่ต้องบอกทุกคนกันไปครับยึกยักยึกยักตรงนี้กันหน่อยสลาล่อมครับ พวงมาลัยไวดีนะในโหมด normal นะครับตรงนี้เคนจะขอนะครับพอมันเป็นเวอร์ชันพวงขวาเนี่ยลองเป็นโหมดสปอร์ตดูสักหน่อย น้ำหนักพวงมาลัยไม่ได้แตกต่างจากเดิมเยอะมากนักในตอนนี้นะครับ เหยียบโหมดสปอร์ตครับสุดตรงนี้หูยอุ้ยโหมดสปอร์ตเนี่ยมี EV6 มาให้เห็นแล้วนะครับเริ่มมีอาการดึงวูบวาบวูบวาบแล้วแต่โหมด normal เนี่ย การตอบสนองคันเร่งเนียนใช้ได้โหมดสปอร์ตผมว่ายัง ลอยๆวิวๆอยู่พอสมควร ไปครับซ้าย ขวาบอกแล้วครับมากันแบบใช้งานตามสภาพนะผมไม่เอาอภินิหารอะไรนะวันนี้อยากสัมผัส feeling การขับขี่ที่มันแบบใกล้เคียงการใช้งานจริงเหยียบเต็มคันเร่งตรงนี้ออกไปครับ โอ้ยโหมดสปอร์ตน่ากลัว อุ้ยรถไฟเหาะ น่ากลัวน่ากลัวโหมดสปอร์ตอ่ะ เรา0ถึง100กันครับ Sea Lion 7 ครับ0ถึง100ในโหมดสปอร์ตนะครับ3 2 1อุ้ย100แล้ว120 104อุ้ย <coughs> ไม่ได้ fake ดึงจนจะอ้วกจริง BYD Sea Lion นะครับเขาเคลม0ถึง100เนี่ยไว้ที่ 4.5 วิ เมื่อกี้เคนทำได้โดยสาร 2 คน แล้วก็ทางตรงของพีระเนี่ยมันเป็นแบบเนินขึ้นหน่อยๆด้วยนะ 4.4 วินาที แต่สภาพเคนคือตอนนี้มึนหัวมากนะครับหลังจากที่ ลองคันเร่งในโหมดสปอร์ตมาแล้วก็ ลอง0ถึง100เมื่อสักครู่ ทุกคนโหมดสปอร์ตมันน่ากลัวจริง ดึงแรงมาก ดึงแรงจริงๆนะครับแล้วก็ดึงแบบ รถไฟเหาะเลยอะทำให้แบบอาจจะ EV 6 ได้เลยนะครับ ตอน normal เนี่ยดีเลยนะ การตอบสนองของคันเร่งอะไรเป็นแบบธรรมชาติมากนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากลองอีกสักหน่อย คือ feeling พวงมาลัยอ่ะดีนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำหนักพวงมาลัยพออยู่บนถนนแล้วเนี่ยความกระชับของเขาจะดีพอหรือว่าจะเพียงพอแม่นพอสำหรับการขับขี่แบบชวับชวื้ยหรือเปล่านะครับ แบบว่าโยกซ้ายโยกขวาแซงเงี้ย เพราะว่าอันนี้ครับในโหมด normal จะรู้สึกว่าระยะฟรีมันมีพอสมควร แล้วก็อย่างตอนโค้งยูเทิร์นที่เราได้ยูเทิร์นกันเมื่อสักครู่อะจะรู้สึกว่าต้องหมุนพวงมาลัยเยอะซะหน่อย แต่อย่าลืมว่านี่คือรถ SUV นะครับ ฉะนั้น setting หลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาทำมาสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลักเนี่ยแหละโหแต่0ถึง100ในโหมดสปอร์ตคือประทับใจมาก ๆ ช่วงล่างพวงมาลัยอยากรู้เลยว่าในการใช้งานจริงบนถนนจริง ๆ นะ จะเอาอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ กลิ่นเบรกอึบเลยนะครับเพราะทุกคนกด0ถึง100ก่อนเข้ามาจอด มันก็จะมีกลิ่นเบรกนะครับที่ฟุบขึ้นมาพอสมควรแล้วก็หลายคนจะบอกว่าระยะเบรกของเขาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับพละกำลังเมื่อเทียบกับขนาดตัวของเขาแล้วเนี่ยเรื่องเบรกอาจจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่า 530 แรงม้านะครับ 670 นิวตันเมตรเนี่ย0ถึง100ที่กดให้ทุกคนดูอ่ะมันมาเร็วมากๆ ใน line up วันนี้ 4 คันนะแรงสุด เร้าใจสุด ดึงกระชากวิญญาณที่สุด โหมดสปอร์ต กด0ถึง100เนี่ยเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลย มาแค่ครึ่งทางเนี่ยไปแล้ว 140 จนผมแบบต้องถอนเพราะว่ากังวลเรื่องระยะเบรกพอสมควรนะครับ อันนี้แหมไม่เสียแรงที่เป็น Sea Lion ใหญ่ขึ้นมาจาก Seal แรงจริงๆ แต่ว่าเรื่องของเบรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องกังวลนะครับ โหมดสปอร์ตเองผมว่าเซตมาน่ากลัวสำหรับการใช้งาน ผมเองยังรู้สึกว่าโอ้โหมันดึงแบบรถไฟเหาะเลย มันไม่มีความจำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น ในขณะที่โหมด normal เนี่ยเฮ้ยขับโอเค ขับสบายนะครับ ช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยเป็นรถที่เซตมาขับสนุกเลย พละกำลังวันนี้ยังไม่ได้ลองกันแบบเต็มๆ แต่เท่าที่ลองเนี่ยผมว่าตอบสนองได้ดีนะครับ และในโหมดสปอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะดึงแบบดึงรุนแรงเลยแหละ อันตรายเหมือนกัน น่ากลัวเหมือนกันนะครับ กับราคาของเขาอย่างที่บอกไปมันมี Tesla Model Y ค้ำอยู่ แล้วก็มีคู่แข่งของเขาตรงรุ่นสุดเลยก็คือ deepal S07 นะครับ ในภาพรวมที่ได้ลองครั้งแรก ช่วงล่างนะครับ driving dynamic การเก็บตัวของช่วงล่างนะครับ ความ firm ความมั่นใจของพวงมาลัยของช่วงล่าง ดีกว่า S07 ทุกประการนะครับ ได้ขับใน track แบบนี้แล้ว ก็ต้องบอกตามตรงว่า เฮ้ยทำได้ดีนะทำได้ดีจน S07 เนี่ย ใครที่ลังเลรอ Sea Lion อยู่แล้วไม่ได้รีบใช้ รอดู Sea Lion ก่อนนะครับ ราคาอาจจะ gap สูงขึ้นมาจาก S07 เพราะว่าตัวนี้ Dual Motor นะครับ มอเตอร์ 2 ระยะการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทาง S07 ของ Deepal ด้วย รวมถึงดีไซน์ที่ผมมองว่าลงตัวกว่าสวยกว่าของทาง Deepal นะครับ แต่แล้วแต่คนชอบช่วงนี้ deepal S07 เนี่ยเขาไร้คู่แข่ง เราก็จะเห็นรถของเขาเนี่ยอยู่ในตลาดอยู่ในถนนเยอะพอสมควรเลย เป็นรถที่กระแสมาแรงมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว Sea Lion มาผมบอกเลยว่าหลายคนน่าจะให้ความสนใจ เพราะว่าทางเรเว่ทาง BYD เนี่ยเขาให้ความมั่นใจกับลูกค้าใช่ไหมเรื่อง service เรื่องศูนย์บริการเรื่องการขยายคลังอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นถ้า Sea Lion มา S07 อาจจะ drop ลงไปได้ แต่ก็ต้องดูว่า Tesla จะมีการปรับฐานราคาอีกหรือเปล่า เมื่อเข้าใกล้ๆช่วงที่ Model Y จะต้องมีการ minor change ซึ่งปีนี้ปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัมผัสแรกนะครับ BYD SEA LION 7 คุณผู้ชมมองเห็นคิดเห็นเป็นยังไงบ้าง วันนี้ได้ลองกันให้แบบคร่าวๆ ก็สรุปกันแบบเท่าที่เราจะทำได้นะครับ มีเวลาอยู่กับรถไม่มากเลยจริงๆ0ถึง100เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ทำได้เท่ากับที่เคลมไว้ต้องบอกว่าดีกว่าที่เคลมไว้ซะอีกแม้ว่าสนามพีระเนี่ยช่วงทางตรงเขาจะเป็นเนินขึ้นก็ตาม ดึงแรงดึงน่ากลัวมากจริง อันนี้เรื่องนี้การันตีเป็นเรื่องเดียวที่การันตีได้จริงๆนะครับออปชั่นต่างๆเนี่ยที่ให้มาก็เยอะแยะคาข้างมากมาย ขายเท่าไหร่ดีคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเอาไว้ได้ที่ด้านล่าง วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ